โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะผมนะครับ วันนี้เรื่องเราก็จะมาหอด้วยเซตมังกรกันเลยนะผมนะครับขณะเซตมังกรเราก็นั่นแหละดาบมังกรปืนมังกรหมัดมังกรแล้วก็ผลมังกรนะครับทุกคนซึ่งเผ่าเนี่ยผมก็ใช้ผสมของเผ่าไซแล้วกันนะครับทุกคน
Okay.
นะว่าแบบตอนแปลงร่างเป็นมังกรแล้วโดนลุมทีนึงเนี่ยได้ช็อตแบบรัวๆนะครับ เหมือนเคยนะตัดของแต่ง stat ก็สายผลส่วนของแต่งก็ผสมแว่นโดมเหมือนเดิมนะบวก stat ของนักเหยียบ balance ลดพวก cooldown ต่างๆนะนั่นแหละไปเริ่มล่าดีกว่า กี่ตัววะเนี่ย ซึ่งดาบเลยมันก็น่าจะ combo ได้อยู่มั้งครับผมตอนที่เราเปิดเผ่า V4 นะว่านั่นแหละเซตคือมันมั่วซั่วโตเหลนะ มีตัวเปิดเผ่าอยู่ตัวหนึ่งไหมขี่ก่อนแล้วกันบิดโหด มาดิ โอ้ยิงว่าวเฉย <laughs> ลืมไป หมัดมังกรไม่ใช่หมัดนี่หมัดกูล โอ้โหดูมันนัวมันนัวอะไรวะเนี่ยหาคนตีก่อนหลอดเผาผมแม่งไม่เด้งเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่มีใครสนใจเลยถือว่าดีนะผมก็ต่อ damage เข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนผมเปิดเผาได้นั่นเนี่ย รู้มือเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เวิร์บเวิร์บแรงเหมือนกันนะ ว่าละ อือหือ ปุ้งโดนสวย กายเปิดเผาแล้วไอตัวสู้กับผมมันมีเผาอยู่ ไปสวยคิดว่าขี่ได้คนเดียวอะฮะ มานี่ดิ มาเพื่อนจะได้รู้เลยเนี่ย เจ็บเจ็บจัดเรียบร้อย นั่นแหละผมเปิดเผาทีนึงรู้มือ อุ้ยตรงนี้แหละ แปลงร่างเป็นไฮบริดก่อนนะผมไอตรง skill C มันได้ปล่อยได้นานขึ้นนะ โดนไหมไม่โดน ไม่รู้ว่าโดนหรือไม่โดนนะตะกี้เหมือนน่าจะโดนนะแต่พอเผาไซบอกมันเลยเปิดเคนหลบได้ป่ะน่าใช่นะครับ มีสองดาบเกียแปลงเป็นร่างโตก็เสียวๆนิดหน่อยกัน <laughs> อุ้ยโดนช็อตกี่ตัวเนี่ย ตัวโลหนึ่งตัวข้างบนนู้นนะผมเราก็จะยิง sniper ไป น่าจะว่าวนะ ไม่เป็นไรครับผมตาม ปา skill มาโดนหน่อยเซ่ สวย อย่างนั้นแหละไอ้น้อง มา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 จะไปไหนเพื่อน ไปมังกรตัดเคนมาอีก ตายแล้วเพื่อน ยังเหรอไปไหนกันอ๋อบนหัว ตายยังอ่ะปืน aimbot โย่มีผลเพชรอยู่ตรงนี้ ไป ซึ่งมังกรแล้วก็ก่อนจะแปลงร่างเนี่ยเขานั้นจะแปลงร่างยากนิดหน่อยนะครับก็คือมันต้องสาด skill แล้วห้ามโดนตีอะตีก็หลอดแม่งลดนะ เตี้ยง มังกร เลือดแม่งจะหายเป็นน้ำเลยทุกคนเดี๋ยวดูนะครับ damage ดาบมันโคตรเวอร์อะ ไปเปิดเผ่าเสริมต่ออีกเอาโลโลโลแล้วบิดโหด ดูทรงตามไม่น่าทันแล้วก็ช่างหัวมันไปก่อนแล้วกัน เอ้า โดนอะไรตายวะตะกี้สวยได้อีกหนึ่ง ช็อตดิช็อตดิช็อตดิ ว่าไง เรียบร้อยโคตรแรงครับผมมันแรงไอ้ตรงหมัดแล้วก็ดาบมันนี่แหละ เซตมังกรมั่วๆนั่นแหละครับผมก็ต้องพึ่ง V4 นิดหน่อยนะผม จะแช่อะไรเพื่อน โดนช็อตนะมาดิ สวยอีกหนึ่งคิว เฮ้ยเลือดเต็มเร็วดีว่ะ ดีเลยอย่างเงี้ยน่ะ เอามาดิ มาดิมาดิ อย่าหนีนะเว้ย งั้นแหละไอ้น้อง โลอยู่นะมังกรใช่เจ็บอยู่พอสมควร ปึ้ง สาด skill ไม่หมดเลยแล้วกันสาดทั้งหมดที่มีเนี่ยเฮ้ยตัวมันเป็นไรอะมังกรไม่หมุนติ้วติ้วติ้ว โอ้ กว่าจะตายดูมันเอาเลือดผมไหมวะ สู้กับมังกรมันจะเสียวหน่อยนะครับทุกคนคือ damage แม่งผลเวอร์เกินตอนมันแปลงร่างเนี่ย ต้องเอาสองดาบอะถ้าเกิดจะเอามันลงยิงอะ สองดาบประตูอะชิวๆเลย แล้วเป็นไรเนี่ยอยู่ดีก็เล่นบนอากาศกันนะฮะ สวย มาดิ เย้อย่างงั้นแหละ เนื้อครับ damage ช็อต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 นะช็อตนะช็อตนะ โว้โว้ยโว้ยโว้ยคิวก็นำเลยเว้ย เหมือนจะโดนลาดไปเหรอไม่น่าโดนมั้ง มันดีดิเอ้ยไม่โดนเฉยเลย อุ้ยเผาผิวเรียบร้อย ซึ่งก็ใครอยากเล่นเซตมังกรล้วนอย่างนี้ผมก็แนะนำไปส่วนของเผ่าไซนี่จะดีกับเผ่ามังกรนะครับทุกคนคือมันพลิ้วอ่ะเซตเนี่ย เผ่าไซบอกแม่งพลิ้วจัดอะ โดนนะ เฮ้ยเจอประตูอ่ะ ต่อได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้หรือไม่โดนไม่รู้ตะกี้ ไปไหนแล้วเอ่ย มองไม่เห็นไหมเป็นไฮบริดอยู่ตัวแม่งใหญ่ แต่ skill หมัดจะไม่ชินนิดหน่อยนะผม skill มันจะออกอืดๆแต่ damage แม่งโคตรแรงอะหมัดอะ โดนไหมไม่น่าโดนนะ ซึ่งน่าจะโหดไอ้ตรงที่ดาบไม่ก็ปืนเนี่ยเพราะว่าดาบ skill มันตัดเคนหมดทุก skill เลยนะ เจ็บละ มาดิมาดิ มานี่ ไม่โดนอีกไม่โดนได้ไงวะอ๋อเคน ข้อเสียเผ่าไซมันจะนิดหน่อยนี่เองตอน V4 คือมันจะเปิดเคนได้เรื่อยๆนะ มานี่ดิเพื่อน สวยอีกหนึ่ง
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ว่าไง บิดไปไหนมาไปดูดเลือดมา อุ้ยปล่อยใส่ตัวเองไม่ทันเว้ย เดี๋ยวตรงนี้มาอีกหนึ่งสวยเกือบโดน เอาละสองตัวเรามาจู้ก่อนแล้วกันนะผมมันมีสองตัวนะครับเราก็เล่นเหลี่ยมบ้างไงนะ อุ้ยเห็นเลือดมันว่าทุกคนแม่งโดนนิดเดียวเองนะตะเกียโอ้ยโอ้ยเคนแตกตายไหมนี่เรียบร้อย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เช่โดนนิดเดียวเองนั่นน่ะ โอ้โอ้ไซบอกว่าไง เออผลตัดเคนนี่เล่นตัดเคนอยู่กันนะ โอ้โห โอ้ยอุ้ย spam spam โหดแล้วครับผมตอนนี้ก็คือมันก็ไม่มี combo นั่นแหละครับแล้วก็ ยัด skill ไปมั่วนะครับ มานี่หน่อยดิลงมานี่เลย โอ้โอ้โอ้ตัวเป็นไรอะเพื่อนโอ้ย Roblox lag นิดหน่อยนะครับทุกคน ตึบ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 หลังเฮ้ย Roblox มัน ping อะไรมันวะ แม่งภาพตัดไปตัดมา ปั่นโคตรเลยวะ นะครับทุกคนก็ เปิด Roblox นานนะครับ เฮ้ยล่องหนทันแสดงว่าเซตนี้ถ้าเกิดเล่นมังกรล้วนเดียวเนี่ย เล่นตัดต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน สวยโดนมันเฉยเลยได้ไงวะเนี่ย เย็บหลอดใกล้เต็มแล้วอย่างนั้นแหละ โอ้ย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  ตายไหมนี่เรียบร้อย เฮ้ยเป็นอะไรวะแม่งกระตุกไปกระตุกมาเนี่ย Roblox มาดิ ดูทรงต้องเล่นใส่อย่างเดียวแล้ว ก็เล่น spam skill ไปนะผมหมัดโดนทีนึงเนี่ยยิ่งแรงนะไอ้ตัวหมัดเนี่ยมันแรงที่หมัดเนี่ยเซตนี้ มาดิ ไม่ให้เขาใกล้อ่ะ สวย มาอย่างนั้นแหละ แม่งต้องเล่นเหลี่ยมๆอย่างนี้ว่ะเล่นแบบยัด skill ใส่ตัวเองให้มันระเบิดโดนตัวเองอะ เพราะ skill มันอืดมากกันเลย สวยสวยสวยโดนนิดหน่อยได้อยู่ ว้าว ลองหนนะ ว้าวอีกดีจริงๆ โอ้โดนเฉย แรกๆกันไปอะแรกๆกันไปอะ สวย น่าจะเลือดน้อยกว่าผมนะให้เดานะ โอ้ยมันเอาอีกอะ ซึ่งก็นั่นแหละครับผมเกมนะครับ อุ้ยเอ้ย ไม่โดนได้ไงวะเฮ้ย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  ชักไม่ไหวแล้วถ้าเกิดมันเล่นยื้ออย่างเงี้ยผมจะแปลงร่างละ มา ไม่ไหวแล้วเล่นยื้อเปล่าเล่นยื้อได้เปล่าเฮ้ย <laughs> ซึ่งเนี่ยเซตมังกรล้วนมันก็โหดตรงแปลงร่างอย่างนี้เลยเนาะ มาเร็ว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  โอ้ยแต่โดนกีตาร์มันก็เป็นอย่างนี้นะครับผมก็นั่นแหละยากนิดหน่อยนะครับ ยัดทุกอย่างนะ <laughs> ปุ้ง เฮ้ยไม่ได้สู้กับแปลงร่างนี้มานานแล้วอ่ะ อุ้ยโดนกีตาร์แล้วมันจะเด๋ออย่างนี้นะครับทุกคนก็นั่นแหละ ไปไหนละ เอ้าติดอะไรวะ เรียบร้อย โอ้ my god แต่ก็นั่นแหละครับผมเซตมันก็เซตมูโซโตเหลก็ต้องเหลี่ยมอยู่แล้วนะครับทุกคนนั่นแหละ ซึ่งก็นั่นแหละถือว่าเป็นเซตที่ก็ใช้ได้อยู่นะครับทุกคน มันจะโหดตรงที่เราเป็น V4 นั่นแหละครับตอน V4 เนี่ยคือก็จะเล่นค่อนข้างจะสนุกนะเพราะว่า skill Z M bot แล้วก็ไอ skill Z ของดาบมังกรเนี่ย skill damage โคตรแรงนะครับผม แล้วไถเงี้ยแล้วต่อกับหมัดทีนึงก็นั่นแหละอาจจะเล่นเปลี่ยนหมัดก็ได้นะทุกคนเพราะหมัดนี้มันเอาไว้เล่น combo ได้ค่อนข้างยากมากๆยากยากจริงๆอ่ะ ก็นั่นแหละไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมนะครับโอเค เอาละครับก็แหละใครที่ชอบเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์ติดตามอะไรก็ไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย